สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับร้าน Biker Club Phitsanulok นะครับ วันนี้ก็มีสินค้าเข้าใหม่อีกแล้วแม่ครับคราวนี้ก็จะเป็นคิวของหมวก MT นะครับนี่ MT อันนี้จะเป็นชื่อรุ่นว่า TARGO S นะครับ Targo S Targo S ก็จะเป็น หมวกสไตล์สปอร์ตนะครับสปอร์ตเดี๋ยวมาดูทีละจุดเนาะว่าจุดดีจุดเด่นยังไงนะครับอันนี้จะมีเข้ามา 5 ลายนะครับ ก็เริ่มจากสีพื้นสีล้วนนะครับ จะเป็นดำด้าน นี่ดำด้านนะครับ ดำด้านแล้วก็จะมี ลาย จำชื่อลายไม่ได้ <laughs> นี่ครับจะเป็นลายแบบนี้ อันนี้ครับอันนี้สีเงานะครับ เป็นลายกระโหลกด้านข้างนะครับ นี่ด้านบนก็จะมี แผนที่ด้วยเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกเข็มทิศไม่ใช่แผนที่เข็มทิศนะครับ นี่ อันนี้ลายนี้จะมี2สีนะครับ เป็นดำเงากับดำด้านนี่ ลายเดียวกันนะครับ แต่คนละสีเอ้ยเขาเรียกลายเดียวกัน แต่ว่าเป็นแบบเงากับแบบด้าน นะครับ แล้วก็จะเป็นลายของ นักแข่งนะครับ อาคอสตาของเปโดอาคอสตานะครับ ของอาคอสตาก็จะมีสีเงาคือใบนี้ นะครับอันนี้จะเป็นหมายเลขของอาคอสตาเนาะ สีเงานะครับ แล้วก็สีด้าน ให้เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ ใคร ชอบสีเงาสีด้าน นะครับ ก็ รีวิวใบนี้เลยเนาะ <laughs> นะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นช่องลม สไลด์ได้นะครับ สไลด์เปิดปิดได้นี่ ช่องลมค่อนข้างใหญ่นะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงคางเนาะ นี่ ก็ชิวหน้าก็เปิด ชิวหน้าจะคล้ายๆของตัว Thunder 4 SV นะครับ นี่ชิวหน้าสีนวมสวยเลยนะครับ สีนวมเป็นสีฟ้าครับ ชิวหน้าก็เวลา จะถอดแล้วกด นะครับ กดลงไปปึ๊บ ออกแล้ว <laughs> ง่ายมากนะครับ นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ นะครับ ชิวหน้า มีเมาส์การ์ด ก็ค่อนข้างสูง นะครับ เมาส์การ์ดเขาค่อนข้างสูงนวมแบบ นิ่มนะ นี่สีนวมสวยงามนะครับ สีนวมเป็นสีฟ้า หายากนะครับ สีนวมที่แบบจะเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ยนะสีฟ้าสีเขียวอะไรเงี้ยสายรัดคางจะเป็นดีดีลิงด้วยเนาะ สายรัดคางเป็นดีดีลิง ก็ให้ความปลอดภัย ที่ค่อนข้างสูง นะครับ อันนี้ก็จะมา ตัวนวมด้านในนะครับ ก็จะรองรับการ ติดตั้งบลูทูธมานะครับ ติดตั้งบลูทูธมาข้างในก็จะมีแพด ช่องสำหรับ วางลำโพงนะครับเว้าลำโพงมาให้นะครับ เว้าที่วางลำโพงมาให้นะครับ นวมก็ถอดซักได้ปกตินะครับ เหมือนหมวกสมัยนี้ทั่วไป นวมถอดซักได้ นะครับ อันนี้รู้สึกจะถอดได้2ชิ้นข้างบนก็น่าจะถอดได้นะ นะครับนวมถอดซักได้นะครับตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับที่สำคัญคือเขาแถม สปอยเลอร์มาให้ด้วยนี่เดี๋ยวแกะดูครับสปอยเลอร์เป็นแบบไหนก็ไม่รู้ยังไม่ได้แกะเหมือนกัน <laughs> ของเพิ่งมาวันนี้นะครับของเพิ่งมาวันนี้ก็เลย จัดของเสร็จเช็คสต็อกเสร็จก็เลยเอามาแกะดูข้างในแล้วก็ มา ทำรีวิวให้ทุกๆคนได้ดูกัน นี่นะครับมีอุปกรณ์ มาให้หมดเลยนะครับ นี่ เป็น สีแบบ smoke เนาะดำใสนะครับนี่แล้วก็มีพวกน็อตมาให้ด้วย นะครับนี่ใช้น็อตนะครับมีน็อตมีอะไรมาให้ นะครับ ติดตั้งแล้วประมาณไหนก็ ติดตั้งแล้วก็จะประมาณนี้ อันนี้คร่าวๆนะ ไม่ได้แบบติดแบบจริงจังนะครับ นี่ก็จะมี รูนะครับสำหรับ ขันน็อตยึด ข้างในเนาะแล้วก็จะมีตัวนี้จะเป็นฝาปิดนะครับใส่แล้วก็จะทรงประมาณนี้นี่ก็จะดูซิ่งขึ้นหน่อย นะครับนี่ก็จะดูซิ่งขึ้นหน่อย นะครับสำหรับใครที่ชอบแบบหมวกมีสปอยเลอร์แต่งอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะมีแถมมาให้นะครับผมสปอยเลอร์เขาก็จะค่อนข้างแบบแนบชิด นี่ครับทำมาเนียนมากเลยนะครับเป็นสปอยเลอร์ตรงรุ่นเนาะ แนบแบบแนบชิดมาเลยครับเนียน ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนเรื่องราคานะครับของ Targo S เนี่ย ราคาแบบ ตกใจอะ <laughs> ราคาไม่แพงเพราะว่าผมเพิ่งมาขาย MT เนาะผมก็เลยไม่รู้ว่าราคารถเก่าๆเขาเป็นยังไงนะครับ ราคาของตัว Targo S เนี่ยก็จะเริ่มที่สี ดำด้านนะครับสีดำสีพื้นเขาเรียกสีพื้นเนาะสีพื้นก็จะแค่ 2,890 บาทแต่ได้คุณภาพแบบนี้เลยนะครับคุณภาพนวมแบบกระชับมากนะครับ นวมกระชับ สายรัดคางดีดีลิงนะครับมีสปอยเลอร์แถมนะครับสีดำ 2,890 บาทนะครับแล้วก็พวกมีลายนะครับพวกลายอะคอสต้านะครับลายอันนี้ ผมก็จำชื่อลายเขาไม่ได้นะครับ Lost ชื่อ Lost นะครับลาย Lost Gloss Black นะครับอันนี้จะเป็นดำเงาเนาะจะเป็น Gloss Black ลาย Acosta กับลาย Lost เนี่ยจะอยู่ 2,990 บาทนะครับแถมสปอยเลอร์เหมือนกันนะครับแถมสปอยเลอร์ให้เหมือนกันนะครับ คุณภาพเดียวกันเลย นะครับคุณภาพเดียวกันเลยนะครับอันนี้ก็ราคาแบบ ไม่แพงนะครับแล้วก็หมวกได้คุณภาพแบบค่อนข้างดีด้วยได้ ECE ได้มาตรฐานDOT แล้วก็ ECE 22-06 ด้วยนะครับมีมอก.บ้านเรา นะครับอันนี้ก็ เป็นหมวกที่ คุณภาพดีนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ หมวกแบรนด์แบบเชื่อถือได้นะครับ ราคาไม่แพงเลย 2,890 กับ 2,990 นะครับ แล้วก็จะมีชิลนะครับ ชิลก็ชิล smoke อยู่890 นะครับ แล้วก็ชิลประหลอดนะครับ จะมี 2 สีเนาะ ออกสีน้ำเงิน แล้วก็ออกสีแบบออกอมม่วงๆชมพูชมพูหน่อยอ่ะ อันนั้นจะอยู่ 990 นะครับ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาลอง เข้ามาชมได้นะครับ ที่ Biker Club Phitsanulok นะครับ เดี๋ยวใส่ให้ดูหาไซส์ก่อนแน่ หาไซส์ก่อน อันนี้ไซส์ที่ผมใส่ประจำเนาะไซส์ที่ผมใส่ประจำก็ <coughs> เดี๋ยวมาลองใส่ให้ดู นี่ปึ๊บ นี่ลาย Acosta ครับ โอ้โห ใส่กระชับนะครับ มุมมองแบบ ได้เลยนะครับ mouth guard คอคือค่อนข้างแบบ คุมจมูกนะ คุมจมูกแล้วก็ น่าจะกันฝ้ากันลมหายใจที่จะแบบทำให้เกิดฝ้าได้ดีเนาะ นี่ ประมาณนี้นะครับ มุมมองก็กว้างแบบใช้ได้นะครับ มุมมองกว้างแบบใช้ได้เลยมองออกมา กระชับ ถ้าใครชอบแบบ feeling แบบค่อนข้างกระชับนะ ดีเลยอะ่ะ ความเร็วก็น่าจะทำได้ดีพอสมควร ถ้าใส่กระชับนะ หมวกทุกใบนะครับ ถ้าใส่กระชับเนี่ยทำความเร็วได้หมดแหละ ขึ้นอยู่กับว่ามันตัดลมได้ดีแค่ไหน มากกว่ากัน เนาะ ถ้ามันใส่กระชับน่ะ เรื่องของหมวกแบบสายหมวกอะไรเงี้ย มันก็จะลดน้อยลงนะครับ feeling ถือว่าแบบค่อนข้างดีนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ MT Targo S นะครับ สีดำพื้นนะครับ ย้ำราคาอีกทีหนึ่งสีดำพื้นก็2,890 นะครับ ถ้ามีลายนะครับลาย Costa ลาย Lost พวกนี้จะอยู่2,990 นะครับ แถมสปอยเลอร์ นะครับ แถมสปอยเลอร์ให้ทุกใบนะครับ แล้วก็ มี shield smoke นะครับ อยู่ 890 แล้วก็ชิลประหลอดอยู่ 990 นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน ใครสนใจก็เข้ามาลองได้ที่ร้าน Biker Club Phitsanulok นะครับ แล้วก็มีร้าน Biker Club สาขาพิจิตรนะครับ ก็เข้าไปลองเข้าไปชมกันได้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน เดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรมาอัปเดตกันอีกก็เดี๋ยว มารีวิวให้ชมกันอีกนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
ไบเกอร์คลับขายัแต่ของแท้ไม่ขายของก๊อปจ้า
บ